สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้เจ้เดือนมา ตรวจสุขภาพเพิ่งกลับบ้านจ้ะ อันนี้ขากลับ พาชมบรรยากาศข้างทางจ้ะพี่น้อง อันนี้โรงเรียนภูเขียว บรรยากาศยามเมื่อคืนงามป่ะจ้ะ ไฟแสงสีงามมาก อันนี้เป็นภูเขียวด้วยจ้ะเนี่ย หน้าโรงพยาบาลภูเขียว
ได้
นี่ก็จะเป็นหนองปังจ้ะ หนองปัง เบิ่งยามเมื่อคืนงามๆจ้ะพี่น้อง เป็นแต่นั่งเล่น หาดนาหนองปังงามบ่จ้ะ บรรยากาศสวยงาม
ว่าเขามีตลาดคนเดินรถตลาดคน
นี่เป็นตลาดถนนคนเดินนะจ๊ะพี่น้อง
อยากไป
ถนนคนเดินทุก ทุกวันจันทร์ยามมื้อแลงจ้ะ วันจันทร์กับวัน วันศุกร์ เบิ่งจ้ะ
รถเยอะจังอะนะ
ตอนแลงคนจะเที่ยวหลายจ้ะพี่น้อง
หัวลี่
รถเยอะมากคนเที่ยว
รถเยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ย เนี่ยซื้อขนมอ่ะ
เฮ้ยยังไม่เกี่ยว ดีแล้วมันเด็กน้อย นี่เดี๋ยวถนนคนเดินไหมแล้วก็คือปิด
วันนี้บ่แม่นตลาดนัดหรอก แวะซื้อกับข้าวตลาดสดภูเขียวจ้ะพี่น้อง อยากนอนแล้วล่ะ ตลาดปิดแล้วด้วย
ร้านปิดเหรอเอาหนึ่งทุ่มเนี่ย ในไก่ทอดบ่ฮะ ยังว่าไก่ทอด
เป็นตลาดจ้ะ จ้ะนะ
โอเค
ตลาดสด
ไก่ทอดไก่ทอดยี่สิบบาทแล้วนะ
ลงซื้อกับข้าวก็จะพี่น้อง นี่เป็นไก่ทอดร้าน ลงซื้อกับข้าวกันจ้ะ นี่เป็นตลาดสดภูเขียว ข้างใน อยู่ข้างหลังจ้ะ